อโลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ มีอีเวนต์มาเป็นอีเวนต์เก่าที่เคยเล่นไปแล้วนะคะ ก็จะขอกดข้ามเนื้อเรื่องไป เราก็จะส่ง Scootaloo ไปอบอุ่นร่างกายนะคะ ตาม quest เนื้อเรื่องเลยเนาะ 3 นาทีนะคะ ก็จะเร่งเวลา เรียบร้อยได้เพชรมาด้วย 1 เม็ด ต่อมาก็ส่ง Scootaloo ไปคุยเรื่องทัวร์นาเมนต์กับแอปเปิลบูมนะคะ อันนี้ 5 นาที ได้เพชรมาอีก 1 เม็ด เป็นอีเวนต์ 6 วันนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะมาสะสมเพชรกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าอีเวนต์เก่ามาทั้งทีเราก็ต้องสะสมเพชรนะคะ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมเนาะ จิ้มบอสนะคะ ผ่านขั้น 1 แล้วเรียบร้อย ได้รับของตกแต่งมานะคะ เราก็ไปต่อเลย แต่ว่าอีเวนต์นี้มาครั้งแรกอะ่ะ มันยังไม่มี community นะคะ แต่รอบนี้มี community เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่ารางวัลเป็นอะไร ตอนนี้ก็อัพพลังไปก่อน อัพพลังไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดาย sapphire พอจบขั้นที่ 6 นะคะ มันจะเป็นขั้นโบนัสให้เราเล่น ก็จะมีให้เก็บเหรียญนำโชค เหรียญคริสตัลใช่ป่ะ แล้วก็โทเค็น แล้วก็เพชรนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียดาย sapphire มีเท่าไหร่ก็อัพให้หมดเลยนะคะ อันนี้เรามีผู้ช่วยแค่ 1 ตัวนะ ขาดอีก 3 ตัว ก็ถ้าเกิดว่ามันใช้เพชรไม่เยอะก็อาจจะเติมซื้อ เอ้ย ถ้าเกิดว่าใช้เพชรไม่เยอะก็อาจจะซื้อก็ได้นะคะ รางวัลขั้นที่ 2 เป็นเพชร 15 เม็ด ขั้นที่ 3 เพชร 20 ขั้นที่ 4 เพชร 30 ขั้นที่ 5 เพชร 25 ขั้นที่ 6 เพชร 30 เพราะว่าเราผ่านหมดแล้วนะคะ รางวัลก็จะเป็นเพชรหมดเลย ยกเว้นของตกแต่งขั้นแรกนะคะ อันดับ community วิธีเล่นก็เหมือนเดิม รางวัลเป็นใครอะ เพอร์กี้เพปนะคะ แล้วก็ได้ฉากหลังด้วย รอบนี้ก็คงต้องสู้เต็มที่หน่อยละ เพื่อเอาฉากหลังแล้วก็ตัวละครในอันดับ community นะคะ ก็ต้องสู้กันไป 6 วันสำหรับอีเวนต์นี้นะคะ มาดูตัวละครมีในคอลเลกชันไหม นี่ไง คอลเลกชันนี้นะคะ ถ้าเกิดซื้อครบจะได้ลัมเบิลฤดูร้อน เราก็ Scootaloo มีละ เพราะว่าเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องนะ ก็จะไม่ได้อยู่ในเซตนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องซื้อ Apple Bloom ไหม หรือว่าเราจะเก็บเพชรไว้ก่อน ค่อยว่ากันนะคะ ยังไม่ซื้อหรอก เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เนี่ย ของรางวัลจะอยู่ที่ไร่แอปเปิลหวานนะคะ จะเป็นอย่างนี้สนามวอลเลย์นะคะ นี่ น่าจะเคยตั้งไปแล้ว ไม่รู้อยู่ไหน อยู่นี่ นี่ไง โอ้ อีเวนต์นี้มารอบที่3แล้วนะเนี่ย เพราะเราได้สนามวอลเลย์ไป2อันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะคะ มีร้านค้า แล้วก็ตัวละคร ตัวละครจะอยู่ที่ บ้านนี้นะคะ บ้านหันษาค่ายมิตรภาพนะคะ นี่มีซิลเวอร์สปูนฤดูร้อน แล้วก็มี ไดมอนด์เทียร่าฤดูร้อนนะคะ รางวัลที่เป็นตัวละคร ซื้อแกบบี้ดีไหมนะ แต่ว่ามัน ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่อ่ะ เก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่า เรายังไม่ค่อยอยากได้มากนะคะ ส่วน อีเวนท์ที่เราเก็บพวก โทเค็นนะคะ เราแลกไปแล้วเป็นรูปเพกาซัสสีม่วงนะคะ อยู่ที่โพนี่วิว มีใครแลกทั้ง2ตัวแล้วบ้าง เราแลกได้แค่ตัวเดียวเองนะ เก็บยากมาก ไม่รู้ว่าจะทันไหม น้องอยู่บ้านไหนเนี่ยจำไม่ได้ อ๋อ นี่น้องอยู่ที่เกสต์เฮาส์โพงพ่อม้านะคะ นี่รูปเพกาซัสสีม่วง มีในคอลเลกชันนี้นะคะ ได้แล้ว1อยู่ที่เกสต์เฮาส์โพงพ่อม้า อันนี้นะ น้องก็จะตัวเล็กๆ อยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะบ้านบัง อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว น้องวิ่งออกมาแล้วนี่นะ ตัวเล็กมาก มาดูอีเวนต์ของวันนี้กันนะคะ อีเวนต์วันนี้ให้เล่น คะแนนให้ได้คะแนนในเหมืองคริสตัลนะคะ ให้ได้ 35,000 เราจะได้โทเค็นอันนี้ 15 ได้ลูกโป่ง 25 จะได้มาอีก 15 ใช่ไหม อีก 15 เหรอ อีก 15 ก็จะได้แค่ 30 เอง ต้องเก็บอีกตั้ง 60 กว่าจะได้แลกรูปเพกาซัสสีทอง ส่วนพวก อวตารแล้วก็กรอบหายากและสัตว์เลี้ยงเราว่าเราไม่ได้แลกแน่เลย รู้สึกว่าเวลาเหลืออีกแค่2วัน19ชั่วโมง เราว่าไม่ทัน จริงๆ แค่เก็บให้ แลกโพนี่ก็ยากแล้วนะคะ ตัวละครที่มาลดราคา แอปเปิลบูมเหลือ 490 เป๊ปซี่ฤดูร้อน 595 แกปปี้ 595 ก็แพงเกิน ลดแค่ 30% เองทุกคน รอให้ลดเยอะกว่านี้ดีกว่าไหม ไม่ก็แบบ ให้อยากเก็บเพชรให้มันได้เยอะอะ เอาไว้เล่นอีเวนต์หน้าอะไรเงี้ย อีเวนต์เก่าก็ข้ามๆไปนะคะ เอาเป็นว่าเราจะยังไม่ซื้อตัวละครนะคะ สำหรับคลิปวันนี้เราก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนวันสุดท้ายของอีเวนต์นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เราจะมารับรางวัล community นะคะ เราจะทำให้ได้ ต้องติด top 100ให้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ผ่านอีเวนต์นี้อย่างลุล่วงนะคะ แล้วก็ได้รางวัล community ครบทุกรางวัลด้วย บ๊ายบาย